เกาะติดสถานการณ์ข่าว INNNEWS Roundup
เจ็ดนาฬิกาสิบเอ็ดนาทีอดีตรัฐมนตรีว่าการกระทรวงศึกษาธิการวรวัจน์แนะกระทรวงกำหนดแยกพื้นที่เปิดเรียนตามปกติในพื้นที่ปลอดภัยใช้เทคโนโลยีกับกลุ่มเสี่ยงดีกว่าใช้ระบบออนไลน์ทั้งประเทศชี้ระบบยังไม่พร้อมเท่าที่ควรจะมีปัญหาอื่นตามมา เจ็ดนาฬิกาสามสิบสองนาทีประธานศูนย์วิจัยกสิกรไทยคาด จี ดี พี ไตรมาสสองติดลบหนักสุดร้อยละสิบครึ่งปีหลังดีขึ้นเชื่อกนง.ลดดอกเบี้ยร้อยละ ศูนย์จุดสองห้า พรุ่งนี้ เจ็ดนาฬิกาสี่สิบหกนาทีกรมอุตุนิยมวิทยาเตือนพายุอำพันทำภาคเหนือภาคอีสานภาคกลางภาคตะวันออกและภาคใต้มีฝนตกหนักในบางแห่งทะเลมีคลื่นสูง ล่าสุด เจ็ดนาฬิกาห้าสิบเจ็ดนาทีครูมานิตถกพรรคเพื่อไทยวันนี้จ่อเคลื่อนไหวคัดค้านการเรียนออนไลน์ชี้เป็นการผลักภาระให้กับผู้ปกครองเด็กอย่างชัดเจน
เกาะติดสถานการณ์ข่าว INNNEWS Roundup